สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้จักหอยเดือนหรือหอยแว่นกันไหมคะ วันนี้ชาวบ้านเขาลุยทะเลแข่งขันงมหาหอยเดือนหรือหอยแว่นด้วยมือเปล่า ของดีหยงสตาร์จากแหล่งอาหารทะเลหน้าบ้านค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ที่แหลมหยงสตาร์ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม จัดกิจกรรมโครงการสืบสานตำบลตันหยงสตาร์เมืองท่าโบราณ ประจำปี 2567 จัดกิจกรรมแข่งขันหาหอยเดือนหรือหอยแว่น โดยมีชาวบ้านเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 5 คนค่ะ ซึ่งชาวบ้านนะคะได้นำกะละมังและลังหรือที่ใส่หอยค่ะ ลงน้ำเพื่องมหาหอยเดือน ที่ในช่วงนี้พบได้มากบริเวณทะเลแหลมหยงสตาร์ค่ะ โดยจะมีกติกากำหนดระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จะนำหอยเดือนที่หาได้มาทำการชั่งน้ำหนัก รวมทั้งเปลือกหอย หากใครได้น้ำหนักมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งมีชาวบ้านคอยเชียร์ลุ้นให้กำลังใจอยู่บนฝั่งค่ะ สำหรับวิธีการหาหอยเดือนนะคะ ชาวบ้านที่ชำนาญจะใช้เท้าและมือในการควานหา ใช้เท้าเขี่ยๆไปกับทรายที่ปนไปด้วยโคลนใต้น้ำทะเลค่ะ ก็จะพบเปลือกหอยเดือนได้ง่าย เพราะเปลือกหอยมีลักษณะแบนๆใหญ่ ๆ ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ มีใหญ่สุดเท่า2ฝ่ามือเลยนะคะ หอยเดือนจะอยู่ระดับเดียวกับพื้นทรายใต้น้ำประมาณ1เซนติเมตรค่ะ โดยหอยเดือนหรือหอยแว่นเป็นหอยที่มีลักษณะเปลือกหอยแบนกลม ต้องนำมาย่างเพื่อให้เปลือกอ้าออกก่อนจะนิยมนำมาผัดย่าง รสชาติหวานมากค่ะ และหอยเดือนชาวบ้านจะหามาขายในราคากิโลกรัมละ 20-25 บาท นี่คือรวมทั้งเปลือกนะคะ หากขายแต่เนื้อหอยเดือนนะคะ ราคากิโลกรัมละ 100 บาทเลยทีเดียว และสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันวันนี้ทั้ง 5 คนเมื่อหาหอยเดือนมาได้ ก็ได้นำมาชั่งน้ำหนัก ว่าใครหาหอยเดือนได้น้ำหนักเยอะสุดภายในเวลา 1 ชั่วโมง โดยผู้ชนะเลิศก็คือ คุณคนึงเจริญฤทธิ์หาหอยเดือนได้ถึง 18 กิโลกรัมเลยค่ะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับพี่คนึงด้วยนะคะ เห็นเขาบอกนะคะว่าผู้ที่ได้รางวัลที่ 1 ก็จะได้เงินรางวัลไปจำนวน 1,500 บาทค่ะ โดยพี่คนึงนะคะบอกว่า
มันต้องช่วงน้ำลงหรือว่าถ้าน้ำขึ้นนิดๆมันก็
ตนเองเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี้ค่ะ
หอยเดือนจะ
แล้วก็
ผุดขึ้นมา
การหาหอยเดือนจะต้องหาในช่วงน้ำลง
จะลอยตัวขึ้นมาเอง
หรือถ้าน้ำขึ้นนิดๆก็จะทำให้หอยเดือนผุดและลอยตัวขึ้นมาเองด้วยค่ะ และวิธีการหาหอยเดือนจะต้องใช้เท้าเป็นหลักในการสายไปสายมา แล้วก็นำมือไปจับด้วยนะคะ จะรู้สึกสักๆ ส่วนมากหอยเดือนจะอยู่ในโคลนปนทราย อยู่บนพื้นทรายประมาณ1เซนติเมตร จะกองอยู่แบบราบแบนค่ะ ที่หาหอยในวันนี้ระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรค่ะ แต่หากลึกมากเราจะต้องดำลงไป เราสามารถหาหอยเดือนได้ทุกวันค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะ จะนิยมหาแล้วนำมาขาย เฉพาะเนื้อกิโลกรัมละ 100 บาท หากขายทั้งเปลือกด้วยก็กิโลกรัมละ 20-20 บาทค่ะ สำหรับรสชาติของหอยเดือน ก็จะมีรสชาติหวานอร่อยมาก ก่อนจะนำมาทำเป็นผัดนะคะ จะต้องล้างทรายออกก่อน ลักษณะเนื้อหอยจะอยู่กลมๆ เป็นวงเหมือนดวงจันทร์ค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 คนหาหอยเดือนน้ำหนักรวมกันได้ถึง 65 กิโลกรัมเลยนะคะ
ยังไง
มันต้องช่วงน้ำลงหรือว่าถ้าน้ำขึ้นนิดๆนั่นมันก็หอยเดือนจะผุดขึ้นมา จะลอยตัวขึ้นมาเอง
แล้ววิธีการหาหอยเดือนเราดูยังไงอะคะ
มันก็ต้องใช้เท้า ผสมกับมือ ต้องเท้าเป็นหลัก
คลำเหรอคะหรือยังไง
จะใช้เท้าเป็นหลักไปว่า เท้านี่ส่าย
ทราย
ส่ายไปส่ายมาถึงก็พอเจอปั๊บก็เอามือจับขึ้นก็ ส่ายต่อไป
อ๋อด้านใต้นี่จะเป็นทรายผสมโคลนหรือยังไง
ใช่ทรายผสมโคลนมันส่วนมากจะอยู่ในโคลน
เขาจะอยู่ความลึกในระดับประมาณไหน
ประมาณสักเซนไม่ได้
เซนหนึ่ง
ประมาณอยู่บนดินหรือเซนไว้แค่นั้น
อ๋อพอเรารู้เลยลักษณะเขาจะเป็นหยาบๆหรือยังไง
ใช่ ใช่ใช่มันหยาบๆอยู่
อ๋อ หาช่วงเช้า
ช่วงเช้าช่วงน้ำลง
น้ำประมาณเท่าไหร่ น้ำดูความลึกอย่างเงี้ย
มันก็หาได้นะเมื่อกี้น้ำลึกประมาณ เม็ดกว่า
หาได้ทุกวันเลย
หาได้ทุกวันแล้วแต่ น้ำลึกน้ำตื้นถ้าน้ำลึกเราต้องดำ
ไม่ต้องเว้นช่วงเลยใช่ไหม
ได้ทุกวันเลยได้ทุกวันเลยเราต้องดำแต่มันหาช้าถ้าดำมัน
แล้วตอนนี้เขาขายไหมคะหรือว่ายังไงเวลาเรา
ได้ก็ขาย
ราคากิโลกรัมละกี่บาทคะ
มันก็เนื้อมันก็กิโลกรัมละ100
กิโลกรัมละเฉพาะเนื้อ
เฉพาะเนื้อ
แล้วถ้าขายทั้งเปลือกอะ
ทั้งกำลังเปลือกประมาณ20หรือ25 บาท
20 หรือ 25 บาทเขานิยมเอาไปทำอะไรกันคะหอย
ก็ส่วนมากก็ไปผัด
เดือน ผัด
ใช่
รสชาติเป็นยังไง
มันหวานหวาน
หวาน
ใช่มันอร่อย
ต้องล้างก่อนไหมคะเวลา
มันอร่อยมาก ใช่ต้องล้างก่อนมันถ้าไม่ล้างมันเป็นทราย
ต้องล้างให้ทรายออก
ใช่
คือชาวบ้านแถวนี้ชอบเอาไปผัดทำแกงได้ไหมคะ
มันทำแกงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เราก็ไม่เคยทำส่วนมากจะผัด
แต่ส่วนมากจะผัด ตัวเขาจะเป็นลักษณะยังไงอะคะ
กลมๆมันเหมือนเดือนนั่นแหละ
กลมๆ
มันเหมือนเลยมันเป็นวงเหมือนเดือนนั่นแหละถ้าเราหยิบกันมาถ้ามันมีเนื้อเราส่องกันมาเนี่ยมันจะกลมเหมือนเดือนเลย
Trangstory Thailand รายงาน